รีวิวสินค้ากับออโรร่าหนึ่งนาที เริ่มค่ะ อยากได้ต่างหูพลอยสำหรับคนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ วันนี้ค่ะออโรร่ามีสินค้ามานำเสนอนั่นก็คือต่างหูพลอยอเมทิสต์เดือนกุมภาพันธ์ ผลิตจากทองคำแท้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับไปด้วยพลอยอเมทิสต์น้ำหนักพลอยอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง กรัม น้ำหนักทองจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กรัม น้ำหนักสินค้ารวม ศูนย์จุดเก้าห้า กรัม พลอยอเมทิสต์เป็นอัญมณีสำหรับคนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งถือว่าเป็นพลอยแห่งจิตวิญญาณที่สูงส่งนะคะ และมีพลังในการถ่ายทอดที่สูง และที่สำคัญเนี่ยยังเพิ่มความไวของการรับรู้ทางประสาทสัมผัสอีกด้วย และเป็นพลอยที่ให้ความรู้สึกลึกลับ เคร่งขรึมมีพลังอำนาจ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับใครที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ หรือมีคนที่เรารักที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ออโรราบอกเลยว่าตอบโจทย์อย่างแน่นอนค่ะ และเมื่อคุณซื้อสินค้ากับทางออโรรานะคะ สิ่งที่คุณจะได้นั่นก็คือใบรับประกันคุณภาพสินค้าทุกชิ้นนั่นเอง และคุณยังสามารถเลือกซื้อสินค้าได้แบบง่ายๆ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโรรา ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าทุกช่องทางออนไลน์ของ Aurora เลยนะคะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูล ข่าวสารดีๆแบบนี้เรื่อยๆอย่างแน่นอน หรือว่าสามารถติดตามเราได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ที่ Aurora Gold and Jewelry ครั้งหน้าเราจะมาอัปเดตหรือว่ารีวิวสินค้าอะไรกันอีก รอติดตามได้เลยค่ะ